ถ่าย
เดี๋ยว
เอาติดเครื่อง
เลยครับ อ่ะ พาชมเจ้าโรบอคอปนะครับ
แผ่นละอัน3 บาทนึง
กระเบื้องอะนะ
น่าจะไปน้ำเขา
อันนี้ครับ เจ้าของ
เอาไปจอดไว้เขาก็เอาใส่รถใส่รถ
จะมาซื้อรถนะครับ แต่ว่ารถของเราได้ติดมัดจำไปแล้ว
คนเดียวก็เป็นโนเป็นหมา
นี่ครับ เถ้าแก่ใหญ่มาจากลำไมมาศบุรีรัมย์นางรองครับ จะมาซื้อรถนะครับ แต่ว่าติดมัดจำไปเรียบร้อยนะครับไม่ทัน
เปลี่ยนเฟซใหม่ยากบ่
เปลี่ยนให้ยังมัน
ข่อยบ่
เปลี่ยนชื่อเฟซ
ข่อยบ่ฮู้รหัสมันว่า
นั่น <laughs> จะเปลี่ยนอะไรยังไงบ่ฮู้รหัสมันเอา
เปลี่ยนรถทิ้งหมดแล้วแล้ว
ก็มีแต่เฮ็ดใหม่ตัวกันว่าจังซั่น
ต้นไม้ตัวเนาะ
<laughs> ก็บ่เอิ้นว่าเปลี่ยนชื่อเฟซดอก ก็เอิ้นว่าเปลี่ยนเฟซบุ๊กใหม่ ก็จังซั่นนั่น
ก็เปลี่ยนใหม่ ชื่อเฮา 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 ชื่อเฮาใหม่เนาะ
ลงจากกลุ่มเถอะ ลงจากกลุ่ม
ลงไปกลุ่มเดียวก็ได้
เขามาหยังอยู่
เดี๋ยวเขาก็เห็น
ฮะ พวกนี้เขามาหยัง
ตอนนี้ก็ เริ่มประกอบนะครับ ยัดเข้าไปคืน
ว่าไทยบ่เปลี่ยนเนาะ โอ้ยว่าพระเจ้าสิบ่ลงเฟซลงไลน์ว่าไทยว่าเป็นยัดไปคืนเลย
เขาหู อยู่ว่าข่อยคนลาว คนเบิ่งนั่น
เขาสิว่าไผเราบอกไทยจังซี่ก็สิ
เอามาดูวิธีใส่นะครับ อันนี้เสี่ยใหญ่มาดูครับมาจาก บุรีรัมย์นางรองนะครับ
เราไม่มาจากไทยนี่
ร้อยเอ็ด ออกตัวล้อฟรีครับ ออกตัวให้ล้อฟรีไปเลย อ้าวถอยถอย นี่ออกเนี่ยนั่น
ใช่ก็ตั้งก็ดี
ไปไป อีก โอ้ ไปอีกหลวง อีก โอ้
เก็บให้คุณจ๋า
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube ตั้มหกล้อดั้มซิ่งสุรินทร์ Channel ครับ และก็อยู่กับช่างแอร์ในตำนานนะครับ ช่างหลวงช่างแอร์ในตำนาน
จำ20,000ไว้ เอาแบตมานำเด้ออย่าลืมเอาแบตมานำ
หลังจากที่ไปลองรถมานะครับ อาการก็ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ สิมันบ่มีแบตอยู่แล้ว ไป เขียนสัญญา
อันนี้รอลูกค้านะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า
เขียนสัญญาอย่างเงี้ยพันลูก
ว่าจะส่งมอบให้ลูกค้าแต่รู้สึกว่า <coughs> แอร์หายหมด
บ่ได้หาอยู่นี่ละ
<laughs> ความเย็นหายนะครับ ความบรรลัยจึงบังเกิด ก็เลยได้รื้อครับ
กูบอกลูกค้าไม่ สองเลยมาจำเลย
ส่วนเจ้าโรบคอปก็ ติดมัดจำนะครับ ติดมัดจำเป็นที่เรียบร้อย ลูกค้าของผมก็แห้วไปครับ รอต่อไป
หัวแคป งามเลย เอ้ยหัวแคปงามเลย นี่จะเอามาที่เรื่องนี่
อันนี้เป็นโรบคอปหัวแคปนะครับ
ตัดต่อนะ
ส่วนฝั่งนู้นก็
สีงามงามกูมีอีกขั้น สีงาม
ทำการเขียนใบเซ็นสัญญาครับ มัดจำ 20,000 จบกันที่ 45 ครับ ไม่ต่อสักคำนะครับ ชุดตรงชุดแต่งก็บังโคลน เอ้ย คันชนหน้าก็เป็นสแตนเลสมาเรียบร้อยครับ แก้มข้างสแตนเลส ส่วนกระจกหน้าแถม A21 ให้ไปครับ Isuzu
ผมค่อยมักที่โลกขอบคุณมากช่วงไหน
โรบคอป คันนี้จากแหล่ง 210แม่นบ่
ตัวขั้นเป็นรถตู้แม่น
210 นะครับ 210 เทอร์โบ
ขนาดมากงามแต่ว่าขนาดผมบอกว่ามัน
เป็นรถยาวครับ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตจาก ไหนก็ยังไม่รู้นะครับ
จากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ด มา รับไปดูแลต่อ ก็จะไปแบบสภาพนี้เลยครับ ยาวๆ
ตัดไม่กล้า
นี่คัสซียาวๆ ยังไม่ย่น ยังไม่ทำอะไรนะครับ
ไปแล้วเนาะ มาเกินตามที่มือดอกว่า ไปเอาอยู่ ใส่อัน อีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งเอา
ส่วนฝั่งนี้มาดู ช่างเขาประกอบแอร์กันต่อ อันนี้คือแว็ก นะครับ อัดลมเข้าไปแล้วก็หารอยรั่วนะครับ ไปรั่วอยู่ตรงไหน เอาน้ำมาจุ่มหมดไปเลย เศร้าแล้ว ออกนี่
หัวมันบ่ดีหัวตัวนี้
จุ่มน้ำเลย เอามันออกคออันนี้บ่เกี่ยวกันตีหลวง
บ่เกี่ยวว่าแต่มันจะออก
พลิกเบิ่งพลิกลายใหม่เบิ่ง
เอาตู้บ่หัวแล้วมันนี่หัวใส่วะมันคือฉีกเบิดเลย
น้ำข้อสาย
ฉีกเบิดแล้ว
ขณะนี้ช่างก็งงครับ
หัวดอก
เนาะ
หัวมันก็ ปานนี้แล้วนี่ คอมแท้ๆเด้อบาดนี้ พ่อกู เดี๋ยวคอม เดี๋ยวไม่เขา
อัดลมเข้าไปใหม่อีกเบิ่งนี่ ดูที่ตู้นะครับ ตู้มันไม่รั่วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคอยเย็นครับ คอเย็น ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเอาไปใส่ด้านในนี้ไม่เกี่ยวกัน
ที่ว่ามารับเบอร์มันเป็นไปไทยเอาที่อื่นซื้อที่เขาเจ้าอยู่ หาไร600,000นะติดบ้านติดคลองติดถนน ครับผม ไม่ได้ตั้งใจที่เขาเจ้ามาถามขายให้ก็ได้ซื้อ เฮียนสองหลังความดี